ผมชื่อ Suphakrit Wajakam ชื่อเล่นชื่อสิงห์ปัจจุบันเป็นฟรีแลนซ์ผมเป็นวิทยากรฝึกอบรมขับขี่ปลอดภัยเป็น ADR Trainer เป็นวิทยากร TSM ผ่านการฝึกอบรมผ่านการทดสอบจากกรมเรียบร้อยแล้วปัจจุบันทำงานร่วมกับ Safety Day เกริ่นนำเกี่ยวกับระบบ TSM เมื่อวันที่ 22 กรกฎาคม 2565 นะครับคุณทิติพัฒน์นะครับไทยจงรักผู้อำนวยการสำนักสวัสดิภาพกรมการขนส่งทางบกหน้าที่หลักในการที่จะกำกับดูแลเรื่องของกิจกรรมแล้วก็กิจการที่เกี่ยวข้องกับในส่วนของตัว TSM วันนั้นนะครับก็ได้มีการเหมือนกับทั้งออนไลน์นะครับแล้วก็มีจัดที่โรงแรมเพื่อที่จะพูดคุยในการที่จะจัดให้มีอุปกรณ์จัดการด้านความปลอดภัยในการขนส่งหรือ TSM แล้วก็เพื่อสื่อสารนโยบายแนวทางการปฏิบัติของกรมนะครับประกาศกรมกำหนดคุณสมบัติหลักสูตรระยะเวลาการฝึกอบรมแล้วก็หน้าที่ของบุคลากรจัดการด้านความปลอดภัยปี 2564 ลงพระราชกิจจานุเบกษาเมื่อ 27 มกราคม 65 เนื้อหาสาระเลยก็บอกว่าผู้ที่ประสงค์จะขอเข้ารับการทดสอบจะต้องยื่นคำขอผ่านเว็บไซต์ tsmthai.com สามารถยื่นข้อมูลหลักฐานประสบการณ์ต่างๆเข้าไปในเว็บไซต์สนพ.สำนักสวัสดิภาพนะก็จะตรวจสอบเอกสารของเราหลักฐานของเราแล้วก็แจ้งผ่านอีเมลเพื่อที่จะตรวจสอบสถานะคุณสมบัติเราผ่านหรือไม่ผ่านเราก็จะต้องไปจองคิวเพื่อทำการสอบใน DLT Smart Queue เราสามารถจองคิวเข้าไปเราจะไปที่ขนส่งไหนก็ว่ากันไปพอจองเสร็จถึงเวลาได้ QR code ผ่านระบบแล้วเรียบร้อยก็ไปที่ขนส่งที่เราจองคิวไว้นำบัตรประชาชนหนังสือรับรองการฝึกอบรมต่างๆไปแสดงให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบคุณสมบัติต่างๆถ้าผ่านก็จะให้ไปทดสอบแล้วเวลาทดสอบก็จะต้องมีบัตรประชาชนก็เรื่องของการสแกนนิ้วยืนยันตัวตนข้อสอบก็จะมี45ข้อใช้เวลาอย่างน้อย1ชั่วโมงเกณฑ์การสอบผ่านตั้งไว้ที่ 70% เราถึงจะสอบผ่านเมื่อทำการสอบเสร็จเจ้าหน้าที่ก็จะให้เรายืนยันว่าเราจะส่งถ้ากดส่งปุ๊บคะแนนก็จะออกมาเจ้าที่ก็จะบันทึกคะแนนในเอกสารกรมก็จะรวบรวมรายชื่อเสนอต่อขนส่งแล้วก็ประกาศขึ้นทะเบียนในเว็บไซต์ tsmthai.com สามารถสอบแก้ตัวได้ไม่เกิน2ครั้งภายใน90วันหลังจากวันที่เราสอบไม่ผ่านรายชื่อของเราหรือว่าการประกาศขึ้นทะเบียนเราจะมีอายุอย่างน้อย3ปีครบ3ปีก็ต้องมา refresh ใหม่ชั่วโมงในการอบรมลงครึ่งหนึ่งค่าใช้จ่ายก็จะลดลงหลังจากนั้นเราก็เข้าไปที่เว็บไซต์ tsmthai.com เนี่ยสามารถจะเช็คทุกคนได้หมดเลยนะครับแค่พิมพ์ชื่อเข้าไปมันก็จะค้นหาให้ว่าเราได้รับการรับรอง TSM หรือยังสามารถดูได้ตรงนี้อยู่ๆทำไมต้องมีการจัดให้มีบุคลากรจัดการด้านความปลอดภัยในการขนส่งทางสนพ.เขาก็เลยเอาข้อมูลเรื่องของสถานการณ์อุบัติเหตุจากรถขนส่งปี 2563 ที่กรมการขนส่งทางบกรวบรวมไว้ว่าเกิดเหตุการณ์อะไรบ้างตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุหลายๆกรณีเกิดจากพนักงานขับรถสาเหตุหลักมี3ลำดับแรกๆเลยก็คือ1ขับตามหลังในระยะกระชั้นชิดเคสที่2คือหลับในเรื่องของการหลับในแล้วก็ไปเกิดอุบัติเหตุประเด็นที่3ก็คือขับรถด้วยความเร็วนี่คือสาเหตุ3ลำดับแรกที่เกิดจากผู้ขับรถประเด็นที่2เกิดจากยานพาหนะยานพาหนะมี3ลำดับแรกๆเลยคือ1ระบบเบรกชำรุด2คือสภาพยางชำรุด3อุปกรณ์ส่วนควบชำรุดมันก็ส่งผลต่อความปลอดภัยเกิดจากคนเกิดจากรถเกิดจากสภาพแวดล้อมและฝนตกถนนลื่นเป็นที่มาของอุบัติเหตุคีย์ที่กรมเองมองว่าถ้าจะลดอุบัติเหตุเนี่ยมันต้องมีวิธีการในการที่บริหารจัดการเรื่องพวกนี้จึง ทำให้กรมก็เลยสรุปเหตุอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับรถขนาดใหญ่ส่วนใหญ่เกิดจาก 1. พนักงานขับรถพักผ่อนไม่เพียงพอคำว่าพักผ่อนไม่เพียงพอเนี่ยมันก็มี2มุมมุมหนึ่งคือนโยบายบริษัทบริหารจัดการมีการสื่อสารมีการควบคุมแต่ตัวพนักงานขับรถเองอาจจะไม่บริหารจัดการตัวเองก่อนที่จะไปขับรถทำให้เกิดเรื่องของการเหนื่อยล้าทำให้เกิดเรื่องของการหลับในแต่ขณะเดียวกันเนี่ยคำว่าพักผ่อนไม่เพียงพอก็อยู่ที่นโยบายบริษัทด้วยใช่หรือไม่ว่ามีนโยบายในการจ่ายเงินยังไงเช่นคุณวิ่งได้เที่ยวเยอะระยะทางเยอะฉันก็แปรผันตามระยะทางเพราะฉะนั้นมันก็จะส่งผลต่อการพักผ่อนอีกส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิดเรื่องของการเหนื่อยล้าหลับในปัญหาสุขภาพเป็นไปได้ไหมครับเป็นไปได้อีกถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็นว่ามันก็จะมี detail ที่เกี่ยวข้องกับพนักงานขับรถค่อนข้างเยอะถัดมาพฤติกรรมการใช้ความเร็วเกินกำหนดบริษัทบอกคุณต้อง follow กฎหมายนะครับกล้องมีทุกอย่างมีแต่ถึงเวลาพอกับรอละเมิดได้ไหมก็ได้อีกนะครับมีพฤติกรรมการใช้ความเร็วเกินกำหนดหรือบางบริษัทบอกเฮ้ยระหว่างทางไม่สนแต่ขอให้ไปถึงลูกค้าภายในเวลาที่กำหนดแสดงว่าถ้าไม่มีการควบคุมถ้าไม่มีการติดตามสถานะเขาก็อาจจะหยุดจอดก็อาจจะมีการจอดพักหรือเขาอาจจะมีการบริหารจัดการบางเรื่องแล้วอาจจะมีเกิดความล่าช้าแล้วก็ไปเร่งหรือใช้ความเร็วบนถนนก็สามารถเป็นไปได้นะครับเพราะฉะนั้นการใช้ความเร็วเกินกำหนดก็เป็นเรื่องหนึ่งที่สำคัญพฤติกรรมการขับขี่ที่ไม่เหมาะสมอุบัติเหตุส่วนใหญ่เกิดจากพฤติกรรมเรื่องของการขับขี่เขาเรียก unsafe act เป็นการกระทำที่ไม่ปลอดภัยในขณะที่เขากำลังขับรถเช่นขับไปใช้โทรศัพท์ไปขับไปดู YouTube ไปขับไปกินข้าวไปขับไปคุยกับเพื่อนไม่มองทางไม่มีสติไม่มีสมาธิกับการขับขี่ทำให้บางครั้งเนี่ยถ้าบริษัทของเราไม่มีกล้อง CCTV เราก็ไม่เห็นว่าพฤติกรรมจริงๆก่อนเกิดเหตุการณ์ไม่พึงประสงค์นะมันเกิดจากอะไรถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นอย่างที่ผมทำงานเนี่ยเรามีกล้องเนาะ4ตัวอย่างเงี้ยฮะบอกมอเตอร์ไซค์ตัดหน้าแต่มาดูกล้องย้อนหลังปรากฏว่าวิ่งลงข้างทางดื้อๆเลยแสดงว่ามันไม่ใช่มอเตอร์ไซค์ตัดหน้ามันไม่ใช่เหตุการณ์ที่มันเกิดจากบุคคลอื่นแต่มันเกิดจากพฤติกรรมของพนักงานขับรถเองเกิดจากตัวพนักงานขับรถเองเพราะฉะนั้นการที่เราจะลดอุบัติเหตุได้มันต้องควบคุมพฤติกรรมการขับขี่ที่ไม่เหมาะสมเขาเรียกว่า unsafe act ขณะที่เขากำลังขับขี่จะต้องถูกตัดจะต้องถูกมอนิเตอร์และบริหารจัดการถัดมาเรื่องที่2สภาพรถไม่พร้อมใช้งานขาดการบำรุงรักษาที่เหมาะสมก็คงปฏิเสธไม่ได้ว่าเวลาที่เราจะทำธุรกิจล้อหมุนเงินมันถึงเข้าล้อหมุนเงินมันถึงได้จากลูกค้าเพราะฉะนั้นบางครั้งในแง่ของนโยบายมีการกำหนดชัดเจนแต่ถึงเวลาเป็นไงฮะรถไม่พอถึงเวลาเข้าซ่อมต้องซ่อมอีกประมาณสักครึ่งวันพอรถไม่พอก็เดี๋ยวไปวิ่งก่อนไปทำงานก่อนเดี๋ยวค่อยมาซ่อมก็เดี๋ยวไปเรื่อยเดี๋ยวไปเรื่อยสุดท้ายสภาพรถก็อาจจะชำรุดทรุดโทรมก่อนเวลาที่ควรจะเป็นพอรถมันขาดการบำรุงรักษาระบบเบรกต่างๆระบบยางต่างๆก็จะส่งผลต่อความปลอดภัยคราวนี้จากทั้งหมดที่พูดมาเนี่ยกรมก็มองว่าสาเหตุต่างๆเนี่ยล้วนเกิดจากขาดระบบการบริหารจัดการและตรวจสอบที่เป็นระบบในการบริหารจัดการหลายๆบริษัทก็จะทำระบบ ISO ระบบบริหารงานคุณภาพบางบริษัทก็ทำระบบอาชีวนามัยกับความปลอดภัยบางบริษัทก็ทำระบบการจัดการสิ่งแวดล้อมบางบริษัทก็ทำระบบส 39001 เป็นระบบการบริหารจัดการการขนส่งและหลายบริษัทก็ต้องหา CB ผู้ที่ได้รับการรับรองมาสร้างระบบเราเพื่อทำให้องค์กรของเรามีระบบในการบริหารจัดการบางบริษัทก็อาจจะไม่มีระบบในการบริหารจัดการแต่เป็นระบบของเราเองที่เรามองว่าต้องทำแบบนั้นทำแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นกรมก็เลยมองว่ายังขาดระบบการบริหารจัดการและพอมีระบบเสร็จก็ต้องมีกระบวนการตรวจสอบเพื่อที่จะรับรู้ว่าระบบที่เราทำมาเนี่ยมันมีปัญหาอะไรไหมเพราะนั้นถ้าจะเป็นระบบ ISO ระบบบริหารงานคุณภาพมันมีกิจกรรมอันหนึ่งเขาเรียกว่า internal audit หรือการตรวจติดตามภายในภายในหมายถึงว่าหน่วยงานของเราตรวจกันเองตรวจข้ามหน่วยงานตรวจข้ามฝ่ายเพื่อที่จะมองว่าสิ่งที่เรากำหนดมามันได้ถูกปฏิบัติและมีประสิทธิภาพประสิทธิผลจริงหรือไม่ด้วยความที่เราตรวจกันภายในมันก็ต้องมองกลับไปที่ auditor เนาะมีความเข้าใจวิธีการบริหารจัดการนี้แค่ไหนต้องบอกว่าหลายๆบริษัทก็ไม่ได้ apply เอาตัวระบบ ISO ไปทำอย่างจริงจังระบบที่เราเขียนระบบที่เรามีมันไม่ได้ตอบโจทย์ว่าสิ่งที่เราทำเราทำตามนั้นจริงไหมถูกป่ะครับมันก็เลยทำให้เกิดเขาเรียกว่าความไม่ยั่งยืนอุบัติเหตุต่างๆก็เกิดขึ้นข้อร้องเรียนก็เกิดขึ้นปัญหาต่างๆก็ยังเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นกรมเองมองว่าเอ๊ะมันน่าจะมีปัญหาตรงนี้แล้วกรมจะทำอย่างไรกรมมีหน้าที่อนุมัติถูกไหมครับใบอนุญาตต่างๆมันต้องอนุญาตผ่านกรมเวลาเกิดเหตุการณ์ไม่พึงประสงค์กรมจะถูกตั้งคำถามว่ากรมทำอะไรกรมก็เลยมองว่าเราจะต้องส่งเสริมให้ผู้ประกอบการมีระบบการบริหารจัดการและตรวจสอบความปลอดภัยด้านการขนส่งทางถนนในทุกขั้นตอนการขนส่งนี่คือที่มาที่ไปสิ่งที่พูดถึงเมื่อกี้คือระบบการบริหารจัดการแปลงออกมาเป็นภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า management management คือการจัดการ fail แปลว่าล้มเหลวระบบการจัดการที่มีหรืออาจจะไม่มีล้มเหลวมันก็เลยเกิดเหตุการณ์ไม่พึงประสงค์เกิดขึ้นเขาบอกว่า management fail management fail คืออะไรกระบวนการ management การจัดการภายในบริษัทคุณอะล้มเหลวเพราะเขาบอกว่าคนที่เป็น top management คือ key ที่จะทำให้อุบัติเหตุไม่เกิดขึ้นคนที่เป็นผู้บริหารสูงสุดของบริษัทนั้นจะต้องมี power มีศักยภาพมีทุกสิ่งทุกอย่างที่จะทำให้ปัญหานี้ไม่เกิดแสดงว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเกิดจากอะไร top management ขออนุญาตใช้คำนี้ top management ไม่ใส่ใจมันก็เลยทำให้หัวหน้างานคนที่กำกับดูแลไม่ใส่ใจพอกลก็เลยไม่ใส่ใจที่จะทำหน้าที่ของตัวเองในการที่จะบริหารจัดการเพราะ top management ตามคอนเซปต์ของระบบคือเป็นผู้ให้เงินให้ทรัพยากรอย่างเพียงพอและเหมาะสมเพื่อผลักดันให้เกิดความปลอดภัยในการทำงานหรือในการขนส่งรถพร้อมหรือเปล่าที่จะวิ่งงานคือเรื่องที่1เรื่องที่2คือการจัดการผู้ขับรถการกำหนดหน้าที่ความรับผิดชอบพนักงานขับรถให้เขาทำอะไรบ้างในแต่ละวันภารกิจชัดเจนถูกต้องไหมมีการจัดทำแผนการทำงานพนักงานขับรถไหมมีการจัดทำแผนการอบรมพนักงานขับรถหรือเปล่ามีการจัดแผนตรวจสุขภาพพนักงานประจำปีหรือก่อนแรกเข้าไหมมีการตรวจแอลกอฮอล์ไหมมีการตรวจความพร้อมด้านร่างกายแล้วก็จิตใจไหมมีการสุ่มตรวจสารเสพติดไหมเห็นไหมครับว่าหัวข้อสำหรับพนักงานขับรถหรือการจัดการผู้ขับรถเนี่ยหรือ driver management เนี่ยมีเยอะมากเพราะอะไรครับเมื่อกี้อุบัติเหตุอย่างที่บอกก็ตามหลักความปลอดภัยทั่วไปเนาะ 80-90% โดยส่วนใหญ่ของอุบัติเหตุหรือเหตุการณ์ไม่พึงประสงค์เกิดจากพนักงานขับรถ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็เป็นหน้าที่ของทุกคนนั่นแหละที่เกี่ยวข้องที่จะต้องกำกับดูแลถัดมาเรื่องที่ 3 การจัดการเดินรถหรือเขาเรียกว่า Journey Management การจัดการเส้นทางคือเรามีการจัดทำแผนการเดินทางไหมเรามีการกำหนดเส้นทางที่พนักงานขับรถจะต้องไปเนี่ยตรงไหนอย่างไรมีการจุดใช้จุดพักจุดจอดต่างๆมีไหมมีการตรวจสอบการจัดการการใช้ความเร็วไหมเพราะหลายๆ กรณีพนักงานขับรถก็จะใช้ความเร็วค่อนข้างสูงกว่าที่ควรจะเป็นมีการตรวจสอบสถานะการเดินทางไหมถ้าการตรวจสอบสถานะการเดินทางเนี่ยมองกลับไปเลยก็คือเรื่องของตัว GPS เรื่องของ CCTV เนาะการตรวจสอบเขาไหมว่าเขาอยู่ตรงไหนแล้วตอนนี้นะครับเป็นไปตาม schedule เป็นไปตามแผนงานไหมมีการหยุดจอดตามจุดที่เรากำหนดหรือเปล่าซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราจะต้องเห็นเขาตลอดเวลาถัดมาเรื่องที่ 4 การจัดการการบรรทุกแล้วก็การโดยสารมีการจัดทำคู่มือการทำงานให้พนักงานไหมมีการตรวจสอบความปลอดภัยในการบรรทุกหรือการโดยสารคนไหมเรื่องนี้ก็จะเกี่ยวข้องกับ 2 ส่วน สุดท้ายการบริหารจัดการการวิเคราะห์แล้วก็ประเมินผลหมายความว่าเมื่อเรามีกระบวนการที่ดีแล้วเรามีการวิเคราะห์ข้อมูลพวกนี้ไหมเวลาเกิดเหตุมีการสอบสวนมีการ investigate มีการกำหนดแนวทางการแก้ไขป้องกันหรือไม่ข้อที่ 1 จัดทำแผนรับมือกรณีเกิดเหตุฉุกเฉินมีการบริหารจัดการและติดต่อประสานงานกรณีเกิดเหตุฉุกเฉินสุดท้ายมีการรายงานอุบัติเหตุมีการวิเคราะห์ข้อมูลของอุบัติเหตุแล้วมีการป้องกันการไม่ให้เกิดเหตุซ้ำไหมเพราะว่าถ้าเราหาสาเหตุดีสอบสวนดีวิเคราะห์ได้ดีอุบัติเหตุที่มันเคยเกิดมันก็ไม่ควรจะเกิดถูกไหมฮะแต่ถ้ามันยังเกิดซ้ำๆแสดงว่าเหตุที่เราทำอยู่ปัจจุบันเนี่ยยังไม่ได้รับการแก้ไขอย่างถูกต้องแสดงว่าในกรณีที่มี repeat case ก็คือเกิดเหตุซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำแล้วซ้ำเล่าแสดงว่าเรายังไม่ได้ไปแก้เหตุแห่งต้นเหตุของการเกิดเหตุนั้นๆอย่างจริงจังนี่คือภารกิจ 5 เรื่องที่ว่าที่ TSM จะต้องทำความเข้าใจอันนี้คือเป็นสิ่งที่กรมกำหนดถามว่าที่มาที่ไปคืออะไรกฎหมายมีกฎกระทรวงปี 2563 เรื่องความปลอดภัยในการขนส่งผู้ประกอบการต้องจัดให้มีบุคลากรจัดการด้านความปลอดภัยในการขนส่งซึ่งต้องมีคุณสมบัติและผ่านการฝึกอบรมหลักสูตรระยะเวลาและมีหน้าที่ตามที่อธิบดีกำหนดผู้ประกอบการที่มีใบอนุญาตประกอบการขนส่งทุกประเภทคนสัตว์สิ่งของจะต้องมี Transport Safety Manager หรือบุคลากรจัดการด้านความปลอดภัยในการขนส่งนี่คือที่มาที่ไปที่กฎกระทรวงได้ออกมาพอมีกฎกระทรวงออกมาเสร็จปั๊บผู้ได้รับอนุญาตประกอบการขนส่งในแต่ละประเภทจึงจะต้องมี Transport Safety Manager เมื่อกรมประกาศเป็นกฎกระทรวงปี 2563 กำหนดคุณสมบัติแล้วก็ผ่านการฝึกอบรมนะครับตามที่อธิบดีกำหนดคุณสมบัติของคนที่จะเป็น TSM เขาบอกอายุไม่ต่ำกว่า 22 ปีบริบูรณ์อันนี้เงื่อนไขที่ 1 2 ต้องผ่านการอบรมและก็ทดสอบตามที่กรมกำหนดหน้าที่มีอยู่ 5 เรื่องมีการจัดการตัวรถการจัดการผู้ประจำรถการจัดการการเดินรถการจัดการบรรทุกแล้วก็การโดยสารแล้วก็การควบคุมกำกับดูแลถามว่า อบรมอะไรบ้างตอนทั่วไปให้อบรม 18 ชั่วโมง 8 หัวข้อวิชาจปวิชาชีพผู้มีประสบการณ์ 5 ปีอบรมที่ 6 ชั่วโมง การทดสอบ e-exam คะแนนไม่ต่ำกว่า 70% สามารถสอบแก้ตัวได้ 2 ครั้งภายใน 90 วัน 45 ข้อ 70% คือเกณฑ์ที่จะผ่าน เงื่อนไขนะครับผู้ประกอบการขนส่งต้องจัดให้มี TSM ตามกรอบเวลา TSM สามารถปฏิบัติหน้าที่ให้ผู้ประกอบการได้อย่างน้อย 5 เส้นทางหรือ 5 รายกรมขนส่งทางบกมีอำนาจยกเลิกการขึ้นทะเบียน TSM ได้ตามควรแก่กรณี ถ้าเราเป็น TSM แล้วไม่กำกับดูแล แล้วไปเกิดเหตุการณ์ไม่พึงประสงค์มีเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้น แล้วกรมเช็คกลับมาแล้วว่าคุณเป็น TSM ให้กับบริษัทนี้ แล้วบริษัทนี้ไม่มีมาตรการในการกำกับดูแล ตามภาระหน้าที่ที่กรมกำหนดกรมบอกว่ากรมมีสิทธิเพิกถอนการขึ้นทะเบียนเป็น TSM ของเราได้ ถ้าหากพบว่าคุณไม่ได้ทำหน้าที่ TSM จริงๆ หลักสูตรในการอบรมบุคลากรจัดการด้านความปลอดภัยในการขนส่ง หลักสูตรอบรม 18 ชั่วโมง แบ่งเป็น 8 หัวข้อวิชา 1 ก็คือความปลอดภัยในการประกอบการขนส่ง บทที่ 2 กฎหมายเกี่ยวกับการประกอบการขนส่ง บทที่ 3 การบำรุงรักษารถ แล้วก็การตรวจความพร้อมของรถ บทที่ 4 การจัดการพนักงานขับรถ บทที่ 5 จะเป็นการวางแผนและปฏิบัติการเดินรถ บทที่ 6 จะเป็นความปลอดภัยในการบรรทุกสินค้าและก็ผู้โดยสาร บทที่ 7 จะเป็นการจัดการเหตุฉุกเฉิน บทที่ 8 จะเป็นการวิเคราะห์แล้วก็การป้องกันอุบัติเหตุ ปี 65 หลังจากที่กฎหมายมันถูกประกาศ ปี 65 กรมก็เลยทำกิจกรรมอันหนึ่งก็คือไปเชิญผู้ประกอบการแต่ละเจ้า มีการจัดอบรมทั่วประเทศให้ผู้ประกอบการฟรี ปี 66 ก็คือปีนี้กรมก็มีการทำสองส่วน ส่วนหนึ่งก็คือทดสอบ TSM คนที่มีประสบการณ์คุณสอบเลย ถ้าคุณสอบผ่านคุณก็ได้เป็น TSM ส่วนที่ 2 มีการอบรมให้แล้ว คุณก็ไปสอบสอบไม่ผ่านก็บริหารจัดการนะครับล่าสุดกรมได้มีการปิดการทดสอบไปแล้วเมื่อ 30 มิถุนาปี 66 ใครจะไปทำการทดสอบ TSM ตอนนี้ต้องอบรมผ่านหน่วยงานฝึกอบรมแทนกรมเหมือนที่เซฟดีเราจัดเนี่ยแหละคุณถึงจะไปเอาหนังสือรับรองแล้วก็ไปทดสอบได้ กับอีกส่วนหนึ่งที่กรมทำปี 65 คือสร้างวิทยากรในการที่จะต้องไปอบรมนะครับกับหน่วยงานฝึกอบรมแทนกรมต่างๆ ในปี 66 ปี 67 แล้วก็ปี 68 กรมบอกว่าจะทยอยให้ผู้ประกอบการจัดให้มี TSM เริ่มจากผู้ประกอบการขนาดใหญ่รายใหม่จะไปขอจดทะเบียนจัดตั้งบริษัทขนส่งต้องมี TSM ถ้าไม่มี TSM เขาไม่จดให้